สวัสดีค่ะ พบกันอีกคลิปนะคะ กับช่อง Panita ป้าอ้อน Aonna Norway นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ คลิปนี้ป้าอ้อนจะพามาต้มมะตูมกันนะคะ มาต้มน้ำมะตูมทำเป็นชาดื่มกันค่ะ โดยวิธีการต้มของป้าอ้อนก็คือ ป้าอ้อนเอามะตูมมาคั่วให้หอมก่อนนะคะ เอามาคั่วทำความร้อนให้หอมก่อนนะคะ ก่อนที่ป้าอ้อนจะเอาไปต้มค่ะ เราต้มน้ำให้เดือดนะคะ เราเอามะตูมที่เราคั่วความร้อนไว้เอามาต้มค่ะ เราเคี่ยวไปแบบนี้สักครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อจะได้กลิ่นหอมของมะตูมนะคะ เราต้มดื่มเป็นชานะคะ เราไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ต้มเสร็จแล้ว เราพักให้อุ่นสักแป๊บหนึ่งพร้อมดื่มนะคะ เราก็นำมากรองค่ะ น้ำชามะตูมนี้นะคะ มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ สรรพคุณช่วยให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ลดน้ำตาลในเลือดได้ดีเลยนะคะ สำหรับป้าอ้อนชงดื่มเพื่อลดน้ำตาลในเลือดนะคะ แต่สำหรับผู้ใดที่จะทำเป็นน้ำหวานก็ได้นะคะ ท้ายคลิปมีวิธีการทำแบบน้ำหวานนะคะ โดยที่ใส่น้ำตาลนะคะ เราก็เคี่ยวแล้วก็ต้มคล้ายๆกันแบบนี้นะคะเมื่อเราต้มเป็นน้ำหวานนะคะ เราก็เอาไปใส่น้ำแข็งดื่มนะคะ หอมหวานเย็นชื่นใจค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ